เริ่มจากฐานล่างก่อน
โอเค พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม อันนี้ตามคำขอนะ ลูกค้าขอบอกว่าขอขอชัดๆเถอะพี่ ตามคำขอ ก็จัดไป ต้นเอ้ย ขออีกรอบลูก นี่ได้มาแบบนี้นะดูความงามก่อน ดูดูร่องรอยธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลาเนี่ย ความสมบูรณ์งดงามเนี่ย สวยจริงๆ คราบน้ำมันตั้งอิ้วนี่ชัดเจนมากเนี่ย จะเรียกว่าแก่น้ำมันตั้งอิ้วด้วยซ้ำนะองค์นี้ ถ้าเป็น
ขึ้น ขึ้นเป็นชั้นหนามากเลย
นี่ ก็พระเก่าก็จะสังเกตแบบนี้นะ ถ้าบางก็จะเป็นพระใหม่ ถ้าหนาก็จะเป็นพระเก่า
องค์นี้ตั้งใจถ่ายมาก ต้องการให้ชัดที่สุดไง
อืม ถ้าเป็นน้ำตาลแดงแบบนี้นะ ก็เป็นคราบน้ำมันตั้งอิ้ว ถ้าคราบน้ำอ้อยก็จะออกคล้ำดำเป็นสีลาลานะ ดึงมวลสารจะไม่ค่อยเด่น เหมือนคราบน้ำมันตั้งอิ้ว
เหมือนสมเด็จหูเดียวใช่ไหม
เอ่อหูเดียวนั่นเนื้อเนื้อแก่ผงดำเนื้อผงดำ
อ๋อ
อืม ถ้าน้ำอ้อยจัดๆก็คือก้านมะลิไง นี่องค์นี้สวยงาม เกศทะลุซุ้ม
ขนาดขอบข้างยังเห็นเส้นขึ้นมาเล็กๆเนาะ เส้นบางๆขึ้นมา งอกขึ้นมา
จะขึ้นมาเรื่อยๆ ที่เห็นได้เปลี่ยนแปลงก็คือเส้นขาวๆเนี่ย ขึ้นตามองค์พระเนี่ยนะ
ไม่ใช่ขอบข้างเมื่อกี้ <laughs> ขอบข้างซุ้มผ้าไหวอืม
นี่นี่นี่หลายจุดที่งอกใหม่ แล้วก็ด้านหลังที่เป็นแท่งๆขึ้นมาใหม่ เพราะว่าในหนังสือที่แล้วไม่มี แต่เปิดกรอบแล้วมีไง
ในหนังสือเมื่อแปดปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ โอ้ ดูเม็ดมวลสารเม็ดนี้สิ
อืม
กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มนี้ดีกว่า พระองค์นี้ยิ่งส่องยิ่งซึ้งนะ งดงามมาก
เนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็นชัดมากเลย ที่งอกขึ้นมา
เนี่ย เนี่ย สวยจริงๆเลย อย่างว่านะ คนรักสมเด็จ ยิ่งได้ส่องยิ่งมีความสุขใจ โอ้โห ซูมพระพักตร์อย่างชัดเจนเลย นี่ ดูมวลสาร
อันนี้ด้านหลัง อืม
ดูมวลสารดูความงาม ดูสิ คราบหนาเป็น ปื้น เหมือนหนังกระเบน เป็นจุดๆ เหมือนไข่ปลา นี่ไง
อันนี้ก็จะเป็นเม็ดมวลสารที่ฝังอยู่นะ แต่เปิดยังไม่เห็น ยังไม่ชัดไง
ไม่เปิดเยอะ
เออ ยังไม่เปิดเยอะผม
ไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่าตัวนี้คุมคุมหมดแล้ว
อืม
คราบฟองเต้าหู้นี่ขึ้นคลุมหมดแล้ว เนี่ยดู เนี่ย เนี่ยดู อืม ตรงที่มีม้วนๆเป็นไม้ผ่านอย่าง
มันม้วนเป็นไม้ยังยังยังไม่ถึง
เหรอ
เออ จะมีด้านหลังองค์พระแล้วก็ขอบข้างก็มี
ความ ความสวยความสง่างามของ พระพิมพ์ใหญ่นี่นะ งามจริงๆ
องค์นี้องค์ครูนะ
ใช่
อืม
มวลสารทุกอย่างมาเต็มฟอร์มเลย
แต่ก็เป็นคราบหนาจริงเนาะ
อืม
เขาเรียกคราบอะไรเนี่ยแม่
คราบฟองเต้าหู้
อืม อันนี้ก็เป็นแท่ง
แท่งอย่างนี้น่ะเห็นเมื่อไหร่ก็ชื่นใจเมื่อนั้น
อืม
มีแทบทุกองค์
นี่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 
อ๋อ
เนี่ย
ที่เป็นกระเปาะไม้ใช่ไหมข้างใน
อืม
แม่ก็ว่างั้นนะ
นี่ก็งอกขึ้นมาใหม่นะ
นี่นี่นี่แท่งนี้แท่งเมื่อกี้งอกขึ้นมาใหม่
ตรงนี้ อืม
ไม่หลุดอันนี้ไม่หลุดแข็งแรงแล้ว
นี่เหมือน ด้านข้าง แบบ
อ๋อ
แบบเหมือนแบบเมื่อกี้เนี่ย
ใช่นี่กระเปาะไม้อีก
อืม
องค์นี้มีสองมีสองตำแหน่งนะมีสองจุด อืม นั่น สวยงามมาก สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างนี้ใช่ด้วยไหมตุ๊ก
อะไรอะ
นี่ไง กระเป๋าไม่นี้แต่เขายังไม่เปิด
อืม อันนี้ก็เป็นขอบข้าง ขอบข้างไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ อืม ก็เลยแบบความชัดก็ได้ความ
แต่เริ่มแล้ว เริ่มเริ่มเปิดเยอะแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็เหมือนพระสมเด็จเนื้อดินองค์นั้นน่ะ เปิดซะจนโอ้โห อันนี้เป็นอะไรกระเทาะหรือไง
อืม เป็นแบบหลุมลึกลงไปเลยเนาะ
อืม
ขอบข้างเปิดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่